วันนี้เรามาทำส้นส้นตีนอะไรครับพี่เนี่ยเนี่ยนะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
ถ่ายน้ำรอเย็นแต่ถอดเบรกอ่ะ
เออว่ะ
ดูละ ไอ้เหี้ย
นะ
อะไรคิ้วนะ เอาผมให้พี่ทำแอร์พี่ลื้อทำไมช่วงล่าง
<laughs> อะไรนะ อ๋อทำแต่เหรอครับ <laughs>
อ๋อทำแต่แต่ถอดแอร์มาดูไอ้เหี้ยเออดู
อ๋อไม่ใช่แอร์ใช่ไหมครับมัน นี่ฮะถอดครับ เรา
อ๋อ
เรามีเชื้อเชื้อสายจีนอยู่นิดนึงครับ เพราะว่าเราลื้อฮะลื้อ
อืม
นี่ครับ
ต้องหมุนมานี่
อืม
สายเบรกมันตึง
นี่ครับถอดไปเรื่อยครับ ถอดทุกอย่างฮะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูเขาเบรกนะครับ
อ่า
ให้ดูเขาเบรกครับ เอาดูครับ
โอ้ใช้ได้อีกสามปีครับ
<laughs>
<laughs> ใช้ได้อีกสามชาติฮะ
กลิ่นไหม้หึงเลยครับ
โอ้โห ว้าวุ่นเลย
กินเขามา
อันนี้ฮะ อ๋ออันนี้อันนี้ได้อยู่ฮะเอาเอาไปหาหาอีกคู่หนึ่ง <laughs> หาอีกข้างหนึ่งมาใส่
เออ ไม่ติด ไม่ติด ได้
โอเค
บล็อกเบอร์สิบเก้า
ครับถอดนะฮะอันนี้มีการลื้อฮะ
เก้าสิบเจ็ดวะ
ลื้อทีละนิดจิตแจ่มใสครับ ตัวนี้แตกไหมครับ ไม่แตกก็ต้องเปลี่ยนครับ
ไม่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 เปลี่ยนครับ
อ๋อ อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่แตก
ขี้ข้านครับ
นี่ครับ
ไม่จริงนะ
ผม
ลายไหนดีวะ บางบางทางหมดเลยว่ะลายลายไม่ได้เลยว่ะ ใส่ตีน ตีนแตกอีกครับนี่ฮะ
กูลาป่วยเป็นเดือนอีก เออ
ตีนตีนครับลองตีนครับ มาดูฮะดูคอม้าครับ เป็นยังไงบ้างฮะ อ๋อใช้ได้อีกสามชาติครับ โอเค
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ดูตรงนี้ครับ อันนี้ต้อง จัดหมดนะครับต้องเจียร์ต้องอะไรให้มันให้มันครบเซตเลยฮะ
ครับผม
ไม่งั้นมัน ปล่อยงานไม่ได้จริงๆครับบอกเลย ปล่อยงานไม่ได้จริงครับ
มันมันไม่สบายใจครับ
นะครับมันเป็นมาตรฐาน มันเป็นมาตรฐานของทางอู่ครับ
นี่
นะเอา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 วางรวมกันฮะลองลองดูฮะนี่ฮะอันนี้ต้องไป milling ฮะ milling อ๋อเจีย
นี่ มีลิงด้วย
นะฮะแล้วก็ให้ครบเซตนะฮะแล้วก็ อ่าล้างนะครับล้างด้วยน้ำยาอ่า ที อาร์ ดับเบิลยู นะฮะเพื่อให้มันสะอาดนะครับหมดจดนะ
นี่
ไปหาจดลิขสิทธิ์น้ำมันน้ำยาลิอันนี้แล้ว
ฮะ อ่าผม ผม
หาสูตรทำอยู่เนี่ย
ผมปล่อยไม่ได้จริงๆฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นมาตรฐานของทางอู่ครับก็เราก็ทำมาตรฐานไว้สูงซะด้วยนะ โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของทางอู่ครับ
คือ ฝั่งใครทำรู้เลยนะฝั่งผมจะทำไม่เหมือนฝั่งคุณนะครับ
ครับเข้าใจฮะ
เพราะว่ามันดูแบบเขาเรียกอะไรนะ มันเหมือนลายมืออะ
อ่าเข้าใจอยู่ อ่านี่ฮะเราก็ต้องทำให้มันละเอียดนะฮะงานเรา งานละเอียดครับปกติก็ ร่อนทรายละเอียดอยู่แล้วแต่นี่เราทำทำรถ
อะไร
ฮัมเมอร์
ให้
อะไร
ฮัมเมอร์ฮัมเมอร์นี่
ฮัมเมอร์
งงเลยอะไรของ
ฮัมเมอร์ อันนี้ตีปิสปินปิสใช่ไหม
เป็นสลัก
ปิสหลัก
เป็นสลัก
นะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะทำการขันเบลนะฮะ
เนี่ยเนี่ยลูกเพจเขาจะเกลียดตายตอนนี้แหละ
เนี่ยเราทำการขันเบล ขันโบลอันนี้ข้างบนนั้นเป็นอ่าเบลเบอร์สิบสอง นะฮะ แล้วก็ทำการ อ่าดึงปิสล็อกนะฮะ นี่ปิสล็อกออก อ่า ช่วงนี้เราจะเปลี่ยนหมดเลยนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ฮะ
ปกติปกติต้องเปลี่ยนพวก rack ด้วยอะไรนี่
เออ
rack เปลี่ยนไหมฮะ
ฮะ
rack rack เปลี่ยนไหมฮะ ใช่ครับ rack เปลี่ยนไหมฮะ อืมไม่รู้นะฮะไม่ตอบครับ อืม
เก่งมากครับ
ไหนดูปิ้นนะ นี่ฮะนี่คือปิ้นร็อกนะฮะ อ่าอันนี้เห็นเห็นส้มๆเนี่ยนะฮะมันเป็นน้ำยาร็อกเกียวนะฮะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ไม่รู้ฮะ
ล็อกทาง
นี่นะอันนี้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 ทำการขันเบลเบอร์นะครับ
มันเป็นยี่ห้อมายี่ห้อมา
ทำการขันเบล ทำการขันเบลเบอร์สิบสองนะฮะขันออกนะฮะ
สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะโอ้มั่วอีกแล้ว นะนี่การขันเบลนะฮะ
ผมต้องทำตามขั้นตอนครับผมไม่มีได้ขั้นตอนมาถอดนี่ให้มันง่ายขึ้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้
มันจะเสียนั่นครับ
อันนี้เบลอันนี้นัสนัสนัส
อธิบายให้เขาถูกเราจะ เราจะไม่ขันตัวเนี้ยให้มัน เงยขึ้นมันไม่ได้
อ่า
มันต้องถอดตัวนี้แล้วตีลง
ครับ
ครับผม
อืมอันไหนมีสาระก็เอาไปใช้นะครับถ้าไหนไม่มีสาระก็ปล่อยวางไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้มัน <laughs> หาสาระยากครับ แต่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 ก็อันไหนมีสาระก็นำไปใช้ครับนำไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ
ก็ สอบถามหรือแสดงความเห็นเข้ากันมาได้นะครับ
ได้ได้ฮะ นะฮะ
แต่อย่าถ่ายอย่าถ่ายเท้าผมนะครับวันนี้วันนี้วันนี้ไม่ได้ใส่เกิบมาเดี๋ยวจะว่านั้น
ครับ ครับได้ฮะ
เพราะเพราะว่าน้ำกัดเท้าครับ
อืมทำไมไม่กลับมันก่อนล่ะครับ
เกรงใจครับ น้องน้ำกัดครับ
นี่ฮะ เราก็ต้องถอดลงมานะฮะนี่คือปีกนกบนนะครับ ทำไมถึงทำไมถึงเรียกว่าอ่าปีกนกนะฮะอืมเพราะแต่ก่อนมันจะบินได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเขาจะไม่ฟังนะเขาเขาจะไม่ฟังกันโยนเนี่ย
แต่ก่อนมันบินนะฮะไม่ใช่นะฮะนี่เรียกบนนะฮะนี่ล่างนะครับโอเคอ่าอันนี้เรียกคอแมวเอ้ยใช่อ่ะอันนี้ก็ถอดถอดโช้คด้วยฮะนี่โอ้หมู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ต้องพูดต้องพูดให้ถูกครับภาษาอังกฤษ
อะอะไรฮะ
shock
ชกโอ้โอ้มั่วตลอดนะ
shock absorber
นี่ ภาษาอังกฤษวันละคำนะ
shock absorber
นะภาษาอังกฤษวันละคำเราก็
จะไปเรียกโชคไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
shock
ชก
absorber
เนี่ยเราก็ต้องถอดออกนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนยางเนี่ย
อะไรครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนยางยางโช้คเนี่ย
เอาใหม่ครับอายุการใช้งานมันถึงแล้วครับเปลี่ยนโช้คเลยครับ
อ๋อเปลี่ยนโช้คเลย โอ้โหนี่ฮะ
ฝั่งนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ
อืมผมไม่ได้ยกดูครับผมไม่รู้ครับ
คิดอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ออกเปลี่ยนอย่างเดียวครับ
แล้วผมก็ไม่อยากรู้ด้วย อืมนะฮะนี่เราใช้ครีมครีมอะไรนะพี่เอ่อครีมอะไรนะ
เข็มหลัก
ครีมหลักนี่นะฮะภาษาอังกฤษทุย
เนี่ยเนี่ยเขาเขาจะไม่ฟังตอนนี้แหละ
เอาฟังดิต้องฟังดิ
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยฝืดชิบหายเลย
อ่า
ซอแนกผมสั่งมา
โซเน็กเนี่ย
ผมฉีดได้ทีเดียวหายอีก
อ่าเราต้องใช้อันนี้ฮะอ่า เค วาย ครับเราโซเน็กเราไม่เอาแล้ว
ผม
อ่าลื่นลื่น
ผมโคตรเบื่อเลย
นี่ฮะขันออกครับ วันวันพันกว่าเรื่องครับเดี๋ยวเอาวันนี้เอาไปเรื่องหนึ่งก่อนแล้วกัน นี่ฮะ
ได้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 ไปถ่ายอะไรคันอีซูยังครับ
อ่ะยังครับโอ้โหแม่งเยอะแยะเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บตอนนั้นครับตอนนี้ถ่ายไฟเตอร์ก่อน
อันนั้นเขาเรียกว่า เหลือแต่เครื่อง ถ้ารถหันหน้าอีกทางหนึ่งผมยกเครื่องลงมันจริงๆด้วย
โอ้โห
ผมจะเปลี่ยนซีลคอหลังด้วย
โอ้โหทุกคันเลยฮะนี่ฮะถอดแล้ว อ่าพี่อธิบายด้วยพี่อ่าปึ๊บอ่าทำไงเอออึดอัดอึดอัดอึดอึดอ่า
เออ เนี่ย อันนี้ถ้าถ้าโชคดีมันจะเด้งขึ้น
ครับ
เพราะว่าโช้คส่วน
อ่าดีอยู่
โช้คส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สกึ่งน้ำมัน
อืม
อ่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่สำหรับผมใช้คำว่าพอใช้ได้
อืม ใช่ไม่ได้ ครับถ้าทำมาถึงมือเราแล้ว อะไรที่มัน มันไม่ดี นะเราปล่อยไม่ได้มันเป็นมาตรฐานของทางอู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับมันต้องหนืดกว่านี้ครับ
ทุกอย่างที่ทำลงไปเนี่ยมันเหมือนลายเซ็นเรา
ถูกต้อง
ต้องรับผิดชอบไปด้วย
ถูกต้องครับผม
นี่ฮะ
เช่นการพับปิ้นอย่างเงี้ยเราดูเราก็รู้เลยเอ้ยนี่เราเคยทำ
ใช่ครับผมถึงไม่เปลี่ยนไงครับ เปลี่ยนทุกอย่างครับอ่าไอไอยางซับนี่นะครับเปลี่ยนครับ
อันไหนครับ อ๋อการกระแทกไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนนะอ๋อ เราจะเปลี่ยนตรงที่เราอยากเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ฮะอันนี้เปลี่ยนตามตาม อ่าอายุการใช้งานครับมันมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ มันเสื่อมสภาพแล้วก็เปลี่ยนไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเปลี่ยนออกนี่เราใช้มาตรฐาน ในการเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะ
ไม่เอาขึ้นนะครับ
เนี่ยนี่ก็เป็นดันดันลงครับนี่
เฮ้ยชบ
ถ้าดันโลอีกทีหนึ่งฮะนี่ฮะ
เนี่ยไม่ค่อยขึ้นละไม่ค่อยขึ้นละเห็นไหม เห็นไหมไม่ไม่ค่อยขึ้นละเดี๋ยวไปจับบนเดี๋ยวจับล่างอย่างนี้
เสีย
เห็นไหม กว่าจะขึ้นนี่เสียแล้วนี่เหลือแต่น้ำมัน เห็นไหมมันจะเขียนว่า เห็นไหม
อะไร แก๊ส
แก๊ส
ฟิลิป
อ่า
เนี่ยเนี่ยอ่านออกขึ้นด้วยยังไงภาษาอังกฤษวันละคำ
เรียบร้อย
นะ
เปลี่ยน โอ้นี่
โอ้เละเทะฮะ
นี่ เนี่ย
อือหือ
จุดอ่อนของของของ
นะ
Ford สิบสองช่อง กับ Mazda รุ่นนี้เนี่ย นี่แหละครับพระเอก
เรามีเสื้อฉายจีนครับหรือ
ไม่ใช่อะไรครับแล้วมัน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 ติดนี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมันติดอะไรยังไง เนี่ยมันเป็นแกน
โอ้โห
แกนข้างหลัง
ว้าวุ่นเลยฮะ
พอมันแกนข้างหลังปุ๊บตรงนี้แกนพวงมาลัย
เอาต้องยกเดี๋ย
แกนพวงมาลัยผมต้องถอดแกนพวงมาลัยออกก่อน
อืม
อ่า ถึงจะม้วนออกจากตรงนี้ได้
ใช่
พอถอดมาปุ๊บมันก็ยังติดอยู่ดีผมต้องถอด อ่าน็อตหัวเก๋ง สองอันนี้
อือฮึ
แล้วเอาไม่แรงดันขึ้น
อ่าเพื่อยก
เพื่อให้ไม่เพื่อให้หัวเก๋งเนี่ยมันลอยเพื่อไอ้เนี่ยยกข้ามนี้ได้
โอ้โห ว้าวุ่นเลยฮะ
ฝั่งนู้นก็ ฝั่งนู้นรู้สึกจะติดเอ่อ กองน้ำมันเครื่อง ฝั่งนู้นก็ต้องถอดกองน้ำมันเครื่องด้วย
โอ้โหว้าวุ่นเลยครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน
นี่นะครับ อ่า จะเปลี่ยนดอกเดียวนะต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันมันมันมีปัญหาที่สอง สาม สี่ไปข้างหน้าครับแล้วก็ถ้าเราเห็นจุดสองจุดสามจุดสี่ที่มันเสียแล้วเราก็ต้องเปลี่ยน
อันนี้
ไปเรื่อยในตัวเลย
อันนี้ลูกหมากไม่ได้เสียเลยนะครับลูกหมากยังตึงทุกอย่างยัง ตึง เนี่ยยังดียังตึง แต่เนี่ยดูปัญหา
ครับ
ครับปัญหามันมีแค่นี้ เนื่องจากอะไร
ตกหลุม
ไม่ใช่ครับ
อะไรฮะ
สาเหตุตอนประกอบครับ
ใช่ไหม
ตอนประกอบปุ๊บเนี่ยเขาไปขันนี่ก่อน
อืม
พอขันนี่เสร็จปุ๊บเขาก็ ค่อยประกอบ ปกติปุ๊บเนี่ยเราเราจะต้องยังไม่ต้องขัน
อือ
ใช่ไหมเราประกอบปุ๊บเราคลายน็อตนี้คลายน็อตสองตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็ประกอบล้อ เอารถลงพื้นให้สนิท แล้วเราค่อยขัน
อือ
ใช่ไหมครับ บูทมันจะได้ตรง
ใช่
คือบูทจะได้ตรงอยู่ที่ตำแหน่งของมัน แต่เมื่อไหร่ถ้าเราไปขันก่อน ให้มันแน่นก่อน
อือ
อ่า มันก็อยู่ในตำแหน่ง อาจจะอยู่ตำแหน่งนี้ ใช่ไหมทีนี้บูทมันตึง พอทีนี้ เวลามันกระแทก หรือว่ามันอยู่ตัวมันบูทก็บิดตลอด
อ่ามัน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 งัดกับ
อ่า มันงัดมันบีบ มันมันมัน คือมันงัดตลอดเวลา
อืม
มันก็เสียแป๊บเดียวก็เสียอย่างเงี้ยครับ
ต้องให้สุด
นี่คืออาการอาการที่ ขันนี่ก่อน
ครับ อืมโอเคฮะถ้าผ่านทางอู่เราเราจะ จัดให้เนียนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบครับแต่คลิปนี้ขอจบก่อนการถอดก่อน
ก็ประกอบว่าคงจะอีกนานนะครับ เพราะว่า คันนี้ก็ เยอะ
ครับโอเคฮะติดตามคลิปต่อไปฮะไปแล้วแฟบ